สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Shop at Love Car อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ มาดูกันครับ วันนี้นะครับมาถ่ายน้ำมันเครื่อง Voltronic นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ของเยอรมนี ตัวนี้ เกรด ล่าสุดนะครับ API SP SP นะครับ กระปุกนี้หนึ่งลิตร Almera เปลี่ยนกรอง น้ำมันเครื่องนะครับ ใช้ประมาณ สามจุดเจ็ด ก็ซื้อมา สี่ ลิตร นี่ ตัวนี้ เดี๋ยวมีลิงก์ ลิงก์ น้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ สั่งซื้อได้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแล้วก็มาลองเทสดูว่าอารมณ์จะเป็นยังไง นี่ครับน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เก่าขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึง ห้าพัน โลเลย ทำขนาดนี้ละ กินโอเลี้ยงไหม ผมไปล้างล้างปืนอ่ะพี่ มันใช้ได้ด้วยกันไหม
อืมต้อง
ไม่ได้หรอกเนาะคนละ
เฮีย
ต้องดูว่า
แบบกัน
บอกไม่
แบบไหน
ไม่รับประกัน
ไอ้นั่นมันไอ้คราบในล้างล้างคราบน้ำมันในพวกไอ้อย่างอื่นไง
ส่วนใหญ่เขาเอาอะไรล้างนะรอนสันเอ้ยใช่ไหมรอนสัน
ไอ้ไม่ใช่ผมผมใช้ไอ้กระปุกสีฟ้าน่ะจำไม่ได้ อะไรวะสี่สิบอ่ะ W สี่ดับเบิลยู
ดับเบิลยูสี่
ดีสี่สิบใช่ครับ
สี่ อ๋อ
โซเน็กมันเหม็นไงผมก็เลยตอนนั้น แต่ตอนนั้นก็ล้างดีนะโซเน็กก็โอเคอยู่แต่เหม็น
อ๋อใช้
ดับเบิลยู สี่สิบ
อืมอันนั้นจะไม่แห้ง
ครับ ครับ มันมันมันไม่เหม็น
เนี่ยมันจะมีคราบเห็นไหมเงินเงิน
อืม
เห็นไหม
อืม
เนี่ยพวกคราบเหล็กไหม
ว่าเดี๋ยวผมมองเห็น เอ๊ะไม่บันทึกใหม่เตะ
ก็บันทึกใหม่ให้แล้วไง
ใช่ไหม ที่เหลือสะอาดจะได้เห็นของ
ไม่ตอนสกปรกพี่ได้ถ่าย
ไม่
ไม่ได้ท้าย
จะได้แบบ
ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่มีตัวเทียบ
เนี่ยเนี่ยบอกผมหน่อยทำไมต้องเปลี่ยนไปเนี่ย
เออ
อันนี้อันเก่านะแหวนรองน็อต
มันจะมีระยะไง ถ้าถ้าเราใส่แหวนเก่าอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
พอเราขันเข้าไป
อือฮึ
มันจะเหลือเห็นไหมมันจะมี
อ๋อมีช่องว่าง
ใช่เห็นไหมเนี่ย
ไม่ให้เกียร์มัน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 สึกเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเราไปใส่อันเดิมเกลียวตัวนี้มันจะเสียเร็ว
อือฮึ อ๋อมันจะมันจะโดนกินกินเกลียวเข้าไปอืม
ใช่ใช่ อ่างก็จะเสีย
อืมอันนี้เป็นแม่เหล็กด้วยใช่ไหมเฮีย
ไม่ไม่ธรรมดา
ไม่ไม่ธรรมดาเนาะอืม โอ้แปลกแกมีเทปพันเกลียวด้วย มาจากไหนวะเนี่ย
สูตรใหม่
สูตรใหม่
โอ้ไม่ใช่แล้ว โอ้ตายแล้วตายแล้วจะใส่แบบมั่วๆไม่ได้ไหม โอเค นี่ครับใส่กิ้งเลย เราก็เติมปุ๊บมาคลุกๆกับ น้ำมันสกปรกเมื่อกี้ ล้างเครื่องยนต์แล้วก็ ป้องกันการสึกหรอ เดี๋ยวจะใส่ไปสามกระปุกก่อนแล้วก็ลองจับผ่านดูครับ วันนี้ นี่ใสมากเลย ประมาณนี้มั้ง
นี่เห็นไหมต่ำกว่าจุดนิดนึงเห็นไหม
ตัวไหนพี่นี่เหรอ
จุดบนน่ะเห็นไหม
อ๋อนี่เหรอ
เออ
ดูไม่ออกเลย
เห็นไหมมันจะมีเว้าเว้าเว้าน้ำมัน
โอเค หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาลองเทสกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าความรู้สึกในการขับขี่หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ มาดูมาดูมาดูกัน ภายหลังจาก การเปลี่ยนถ่ายนะครับแล้วก็ สังเกตเห็นนะครับมี น้ำมัน เป็นสีดำนะครับสีดำเข้มเลยนะครับ แล้วก็ จะได้ เห็นนะครับเศษเหมือนเศษโลหะติดมานิดหนึ่งนะครับมันคือความสกปรกของ อ่า เครื่องยนต์ที่ มีระบบเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์อัดอากาศตัวเนี้ย น้ำมันเครื่องนี่ถ้าคุณภาพไม่ดีนะครับเข้าไปปุ๊บ ทั้งความร้อนนะครับ หรือสังเกตง่ายๆเลยเราขับรถเนี่ยไม่ต้อง เดินทางไกลนะครับขับรถประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยระยะทางประมาณสัก ห้าโลสิบโลนะครับห้ากิโลสิบกิโลนี่ก็เปิดฝากระโปรงมาก็ร้อนจี๋แล้ว คือมันมี ตัวเทอร์โบนะครับมันแกนเทอร์โบนี่มันหมุนด้วยความเร็วสูงนะครับน้ำมันหล่อลื่นตัวนี้ก็ไป หล่อลื่นและระบายความร้อนนะครับ ในแกนเทอร์โบตัวนี้นะครับเมื่อโดนความร้อนน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะมี การเสื่อมสภาพไปนะครับน้ำมันเครื่องที่ จะแนะนำให้ใช้กับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์เจอร์นะครับก็เป็นเกรดมาตรฐานนะครับ API SP นะครับแนะนำเป็น SP เลยครับเพราะว่ามาตรฐานสูงสุดแล้วตอนนี้นะส่วนความหนืดก็แนะนำ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันนะ หลังจากผมได้ใช้แล้วของ Voltronic ตัวนี้นะครับมาตรฐาน A เอ่อ API นะครับ SP นะครับแล้วก็เป็นรุ่น RS นะครับ ก็ตกแกลลอนหนึ่งก็แพงกว่าน้ำมัน เครื่องของศูนย์อยู่นะครับแพงกว่าน้ำมันเครื่องของศูนย์เกือบสองเท่า แล้วก็นะครับ อารมณ์การขับขี่นะครับแม้ว่าจะไม่ออกตัวแรงลื่นปลื้ดปราดเหมือนกับ AMSOIL รุ่น Signature นะครับหรือ Shell Helix Ultra นะครับ แต่นะครับระยะยาวนะครับเหยียบเมื่อเหยียบ ด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วเนี่ย สามารถเหยียบไปได้อีกนะครับ เหยียบไปได้อีก รู้สึกว่าเครื่องยังมีกำลังนะครับกำลังอัดเหลือเฟือที่จะขับไปได้อีกเนี่ยตอนนี้ผมขับด้วยความเร็วประมาณ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าขับด้วยถนน ข้างนอกนะครับรถโล่งๆเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบแล้ว ขับได้ไปเรื่อยนะครับ ขับได้เรื่อยเลย แล้วก็ เนี่ยโอ้ ดีมากเลยครับ ดีมาก คือน้ำมันเครื่องของ Voltronic รุ่น RS ตัวนี้นะครับ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ แม้ว่าการออกตัวจะช้ากว่า นะครับ น้ำมันเครื่อง Amsoil รุ่น Signature นะครับ ในเกรดความหนืดเดียวกันนะครับ หรือ Shell Helix Ultra นะครับ แต่เมื่อใช้ความเร็วสูงนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ สามารถเหยียบได้เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ถือว่านะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นน้ำมันเครื่องศูนย์เดิมๆนะครับ เหยียบแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบนะเริ่มจะตันละนะครับ จะรู้สึกว่ากำลังอัดไม่ค่อยมีแล้ว เหยียบไปก็จะตื้อแล้วนะครับ แต่ตัวนี้สามารถเหยียบไปได้อีกนะครับ เหยียบไปได้อีก โอ้ ถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็น้ำมันเครื่องนะเป็นตัวที่เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ได้อีก นะครับ ได้อีก ประการหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากกำลังเครื่องยนต์แล้วนะครับ น้ำมันเครื่องมีผลอย่างมากเลยนะในในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่านอกเหนือจากคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องในเรื่องการหล่อลื่นนะครับ ป้องกันการเสียดสีของโลหะโดยตรงนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนนะครับ เขายังมีหน้าที่นะครับในการ ช่วย เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะครับ โดยการ มีสารเติมแต่งบ้างนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะไปเคลือบผิวนะครับของกระบอกสูบนะครับ แล้วก็ทำให้การ เคลื่อนนะครับดีขึ้น แล้วก็ ฟิล์มน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะไปแทรกในรอยต่อนะครับ รอยต่อพอเครื่องยนต์จุดระเบิดทำงานนะครับ ก็จะไม่มี ก๊าซหรือแรงแรงดันนะครับ ที่รั่วซึมออกมานะครับทำให้ได้พละกำลังเต็มที่ ตัวนี้ก็เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะครับ ผมว่านะครับ ตอนนี้ผมเริ่มชอบนะครับ Voltronic แล้วนะครับ แต่ก่อนผมลองใช้นะครับ Amsoil นะครับ Amsoil รุ่น Signature นะครับ Amsoil นี่ก็ดีนะครับ ดีดีกว่าตัวนี้นะครับ ในเรื่องความ ลื่นนะครับ เขาเหยียบได้ลื่นกว่านะครับ แต่ว่าเสียงเครื่องเขาจะทุ้มกว่านะอืม แต่ข้อเสียของ Amsoil มีอย่างเดียวคือราคาสูงนะครับ สูงมากนะครับ สูงมากเลยนะครับ ซื้อ Amsoil หนึ่งกระปุกนะครับ ก็เท่ากับ อ่าเท่ากับซื้อน้ำมันเครื่องศูนย์ประมาณสามกระปุกนะครับ ประมาณนั้นเลย ค่อนข้างแพง แล้วก็ราคา ที่ใกล้เคียงกับนะครับ ของ Shell Helix Ultra ก็ตัวนี้แหละนะครับ Voltronic รุ่น RS นะครับ ตัวนี้ ราคาไม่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 สูงมากนะ โอเค ผมไม่ได้เป็น คนขายน้ำมันเครื่องนะ แต่ว่าผมก็เอามารีวิวแล้วก็จะมีลิงก์นะครับ อยู่ใต้วิดีโอนะเผื่อใครอยากจะสั่งซื้อก็กดไปเลยนะครับ ก็ ผม แชร์ลิงก์ให้ฟรีๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นสาระความรู้นะครับ ที่ Bowling Channel นำมาฝากนะครับ ก็ใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็มีนะครับวิดีโอดีๆก็อย่าลืมนะครับ ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้สวัสดีครับ